ขอบคุณสำหรับทุกๆอย่าง ดวงใจในดวงพ่อสุดหล่อที่สุดเลย
ค่ะ ต่อไปจะเป็นการ
เดี๋ยวเรากลับมาว่ากันต่อช่วงหน้านะครับ
จัดทำใบวางบิลในวันที่ 21 มกรานะคะ เพื่อไปวางบิลให้บริษัทคาริน่านะคะ ค่ะ เราจะไปที่ระบบลูกหนี้และวิเคราะห์หนี้นะคะ คลิก Workflow คลิกใบวางบิลนะคะ โดยจะปรากฏหน้าต่างนี้ก็เป็นใบวางบิลนะคะ สำนักงานใหญ่เล่มเอกสาร 0001 ใบวางบิลนะคะ โอเคนะคะ ขึ้นมาที่รายการนี้เราก็จะทำการเพิ่มนะคะ F3 เพิ่ม เราจะมาแก้ไขที่วันที่นะคะ เป็นวันที่ 21 เดือน 1 58 นะคะ และลูกค้าใส่จุด เราจะวางบิลบริษัทคาริน่านะคะ เราก็จะเลือกคาริน่า กด Enter เลือกนะคะ โดยและมาที่รายการ Invoice เลขที่อ้างอิงนะคะ ใส่จุด Enter เราจะทำการเลือกทั้งสองเลยนะคะ เพราะอีกใบหนึ่งเป็นใบ Invoice แจ้งหนี้และอีกอันหนึ่งเป็นใบลดหนี้นะคะ โอเค Enter เลือกค่ะ ทั้งสองรายการ ยอดสุทธิก็จะเหลือเพียง 3,638 บาทนะคะ เพราะมีการลดหนี้ลงด้วย โอเคค่ะ F10 บรรทัดทึกค่ะ โปรแกรมจะถามว่าเราพิมพ์ไหม ตามจริงใบวางบิลเราก็น่าจะพิมพ์ แต่รายการนี้เราจะยังไม่พิมพ์นะคะ คลิก no โอเค แล้วก็ escape ออกนะคะ โอเค อันนี้ก็ escape ออกนะคะ cancel นะคะ คลิก cancel โอเค เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ